นี่เรียกว่าปลาอะไรตัวใหญ่ลาบเลย ตัวสวยๆสดๆเดี๋ยวมาจะให้แรงเงือกนะ ดูเอานะว่ามันสดขนาดไหนช่องเอิญทำกับมาร์กแล้วเดี๋ยวมาจะลองทำมั่งดูแล้วไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะมะ
ครั้งแรกของการทำได้แค่นี้ก็รู้แล้วเล่เรียกว่าปลากระพงแดงนะคะ สดๆแบบนี้ส่วนหัวส่วนหางก็ต้องเอามาแกงส้มเป็นอันดับแรกเมนูต่อไปจะตามมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะน้ำแกงเริ่มเดือดจากนั้นก็ใส่ปลาไปเลยนะคะ และเช่นเดิมค่ะแกงส้มมือแรกนะคะ ก็คือแกงส้มหัวปลาไส้คางแล้วก็ไส้ถอนหางนะคะ จะบอกเลยว่ามันตั้งแต่ตอนล่างเลยนะคะมันพุงห้อยแกงส้มร้อยแรงทุกคนจ๋าปลาตัวใหญ่ๆแกงส้มให้สุกดีนะคะมะเคยแกงครั้งหนึ่งเนาะปลาไม่สุกมาต้มไหมอีกรอบจ้า แกงให้น้ำเครอะคระไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ ในส่วนของการปรุงรสนะคะ ถ้าปลามันมันพะเนรสแบบจัดอิดนะพอตัวเดียวเย็นใช่ไหมมันปลาออกมันจะกบรสชาติหมดเลยค่ะ มีเพื่อนๆถ้ามอมามะแนบลิงก์ไว้ให้ในตะกร้าแล้วนะจ๊ะ